ได้อ่านข่าวเนาะสันตะปาปาฟรังซิสนี่แหละครับ จริงๆแล้วเนี่ยสันตะปาปาฟรังซิสเนี่ยเป็นคนที่เปิดกว้างมากเนาะแล้วก็
ครับ
เห็นข่าวการที่พระองค์ท่านแต่งตั้งสตรีหลายคนให้มาทำหน้าที่
อืม
ต่างๆในพระศาสนจักรนะครับ
อ๋อ
ที่ที่มีหลายท่านนะแต่ที่ผมจำได้เพราะมันอยู่ในงานวิจัยผมท่านหนึ่งก็คือเป็นซิสเตอร์หนึ่งที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นเลขาธิการของการประชุมซีนอด
อา ครับ
นะครับซึ่งเป็นรองเลขาเนาะรองเลขา
ครับ การประชุมซีนอดระดับโลก
นะครับซึ่งช่วงนั้น ช่วงปีที่แล้วนะครับก็
ครับ
มันอยู่ช่วงในในบรรยากาศของการประชุมซีนอดผมก็เลยคิดว่าเออเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวเองที่ได้มีประสบการณ์ไปอภิบาลนะครับที่ต่างๆก็เห็นนะตามวัดเนี่ยคนที่มาช่วยงานวัดหรือพูดง่ายๆแล้วเราบอกว่าพูดถึงเลขาวัดเนี่ย
อืม
เคยลองนึกภาพเลขาวัดที่เป็นผู้ชายสักคนมีไหม
มีบ้างแต่น้อยมากเออในกรุงเทพ
มีบ้างแต่ส่วนตัวผมไม่เคยเจอเลยนะครับ
เออ มีวัดกุหลาบทิพย์ เออ มีวัดอื่นอีกไหม นึกไม่ออก ใช่ นึกมีวัด
แล้วก็บวกกับว่าในสังฆมณฑลสุราษฎร์เนี่ยเรามีจำนวนพระสงฆ์น้อย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีบรรดาซิสเตอร์ที่มาช่วยงานสังฆมณฑลรวมถึงบรรดาฆราวาสสัตบุรุษที่มาช่วยงานซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นบรรดาสตรีผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ